อีกทีหนึ่ง
ยังไงก็มีเชื่อกู
เห็นเขาเขียนอะไรอะออกกำลังกายกินข้าวแล้วต่อกินข้าว
ฝากคุณค่าทำอะไรไม่มีเบรกหรอ ประเด็นคือห้องนึงมีสามคนใช่ไหมห้องน้ำมันน่าจะมีห้องเดียวแล้วจะอาบกันทันหรือ ต้องเลือกเวลาอาบดีๆเออแบบ
เธออยู่กันสามคนใช่ไหมล่ะ
ห้องเราน่าจะไม่ได้แลกหรอก เพราะว่าไอ้มุกไม่มีคนให้แลกไอ้ดีมก็ไม่มีคนให้แลก
เราควรไปนอนกับแม็กหรือนอนกับรุ่นพี่ดีวะ
ถ้ามึงอยาก make friend ก็รุ่นพี่ เขาอาจจะนิสัยดีกว่าที่มึงคิดก็ได้
รุ่น ใครหมายถึงใครที่รู้สึก
รุ่นพี่
อ๋อ แต่ว่าถ้า
แต่พลอยมานั่งเล่นห้องเราก่อนก็ได้ถ้าแบบ ถ้าแบบไม่อยากอยู่กับรุ่นพี่นานๆนอน
ได้ดิเหรอจ๊ะ
เวลานอนค่อยกลับ
ไม่อยากอยู่กับของอยู่แล้วอะ
หมอกอยู่กับใครวะลืม
อยู่กับมุกเขียวกับดีมกูเกรงใจดีมชิบหายเลยตอนเนี้ย
เอาจริงๆนะดีมกับมุกเขียวอ่ะ
มันไม่ค่อยพูดอะ
ขั้วบวกขั้วลบนี่คือชัดเจนเลย
เสียงปะ
จริงเหรอไม่ถูกกันเหรอ
ไปไหม เดี๋ยวบอกบอกเขาอ่ะ
โอเคอะ
ขึ้นมาขึ้นกระบะเลย
ขึ้นข้างหลัง
ขึ้นหลังเหรอ
ขึ้นหลังขึ้นหลัง
จะสวัสดีพ่อไหม
ขึ้นเลยเหรอ
เร็ว
พ่อเพื่อนติดรถไปด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ข้างหน้า
คุณพ่อสวัสดีครับ
เขาติดรถไปข้างหน้าก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่า มาขึ้นมา อันนี้เป็นที่นั่งของ อ่าบัลลังก์ต่างทอง
มึงจะขึ้นยังไง
มึงต้องปีนแล้วแหละ โอ้ยมึงกูไม่ไหวแล้วอู้ ดีนะวันนี้กูไม่เอาลำโพงบลูทูธมาไม่งั้นนะตุย
มึงกูกลัวกูไม่ได้นั่งกระบะนานแล้ว
คืออย่างนี้
อ่ะ
พวกบวกพวกลบที่กูหมายถึงก็คือว่าดีมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่กลัวมุกเขียวมันเป็นคนที่ friendly ไง
อ๋อ
มันก็เลยพูดเออมันก็พูดเก่งอยู่ไอ้มุกเขียวอ่ะ
เสี่ยวกูก็ไม่ค่อยพูดนะถ้ามันไม่ได้สนิท
ใช่แต่ว่าถ้ามันสนิทก็คือมันก็พูดเยอะพอสมควรแหละ
เออมันน่าจะพูดกับกูแต่ดีมกูไม่รู้ พอดีมก็อยู่กลุ่มซาลีน่าใช่ไหมล่ะ ก็ดูแล้วไม่ค่อยจอยกันเท่าไหร่ ไม่รู้สองคนนั้นคุยกันไหมแต่กู
ดีมหลังๆอ่ะมันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเงียบจนเหมือนมันไม่มีตัวตนอะ
ใช่แล้วมันก็รู้สึกนอยกูเข้าใจมันเลยเพราะว่ากูคุยกับมันเมื่อเช้าเนี้ย
จริงเหรอ มึงคุยกับมัน
คุยเมื่อเช้าเอ้ย
มันว่าไง
ตอนเรามากี่โมงนะวันเนี้ย
บ่าย
บ่ายใช่ไหม
ครึ่ง
เออก็ตอนมาเนี่ยไอ้ดีมก็มามาไล่เรียกกับเราอะ
เออ
ก็คุยกันว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยปิดเทอมทำอะไร เออมันก็บอกว่าเออเนี่ยก็นอนแล้วก็เล่นเกมขี้เกียจ
อ๋อ
รับวาดรูปอะไรเงี้ยเพราะเราก็ถามมันว่าเธอวาดรูปไหมรับวาดรูปไหมก็ไม่ เราก็บอกว่าเราก็เหมือนกัน เราก็ถามว่าเออเนี่ยรู้สึกยังไงที่แบบ เออจริงๆอ่ะเราเกริ่นเรื่องเอิร์ธก่อน
อืม
เพราะว่าเอิร์ธอะมาทักทักมาถามเราบอกว่าดีมนิสัยยังไงบุคลิกยังไง เราก็เลยบอกกับทีมตรงเลยว่าเออเนี่ยเอิร์ธมันทักมาแล้วเราก็บอกไปอย่างนี้นะว่าเออเนี่ยเราก็บอกไปว่าดีมอ่ะ เองเป็นคนแบบเงียบๆอ่ะ เหมือนไร้ตัวตนนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้ดีมมันก็หัวเราะ
อ๋อก็คือคุยกันต่อหน้าเลย
เออ ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะคนที่ คนที่เอิร์ธรู้จักคนแรกเลยนะคือเรา
อ้าวเหรอกูว่ารู้จักหน่อยก่อนหน่อยนะแบบ
ไม่ หน่อยนี่หลังสุดเลยหลังจากคือเราบอกว่าเอิร์ธอ่ะเฮ้ยเธอลองทักไปหาหัวหน้าห้องสิ
อ่ะ
ใช่แล้วก็ เราเป็นคนให้เอิร์ธอะทักไปหาหน่อย แต่เชื่อป่ะเพราะว่าเขาอยู่กลุ่มเดียวกันไงแล้วเขาไม่กล้าทักเพราะเขาไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็บอก
ดีอะรู้จักเพลงใหม่ก่อน แล้วแต่เขาจะหยอด
จริงๆอะมัน add ไปหาดีมก่อนแต่ว่าดีมอะไม่รู้จักไง
ว้า ว
เพราะว่ามันรู้มันรู้จักผ่านเพื่อนดีม เออไอ้ดีมมันก็มีเพื่อนที่นี่แหละ เออ แล้วเพื่อนมันเหมือนบอกเหมือนบอกเอิร์ธมั้งว่าเนี่ยเออมีคนเรียนอยู่สาขานี้นะชื่อดีมอะไรอย่างเงี้ยมันแก้ดีมดีมไม่รับ
อ๋อ
ไอ้ดีมไม่เห็นน่ะ
เข้าเข้าใจเข้าหาเข้าหาคนที่ไม่ค่อยพูด
เออแล้วมันก็ add มาหาเราแล้วมันบอกว่าแล้วเองรู้ได้ไงว่าเราเรียนคณะมันก็บอกว่าก็เห็นหน้าโปรไฟล์แล้ว
โอ้โห
แล้วถามว่าเอาเฟซมาจากไหนมันบอกว่าเอามาจากเฟซดีม
เฮียทีมนี่คือแบบ จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
ใช่กูก็เล่าให้ดีมฟังดีมมันก็แบบอ้าวเหรอ
เดี๋ยวเราไปขอบคุณคุณพ่อกันเถอะ พ่อเพื่อนไม่ใช่พ่อหรอ
โอ๊ย
โอ้อย่าลืมชุดมึงเพื่อน
โอ๊ยกูลืมเลย thank you
มึงกูจะลุก
สวัสดีครับ เอาหมอบเร็วๆ
บ๊ายบายกลับดีๆนะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายกลับไปดีกลับไปดี อ่า
ต้องแหกขาแบบ เอ้ยกูต้องขึ้นสะพานลอยมึง
ไม่เป็นไรงอมนี่
กลับบ้านดีๆนะ